สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะอุจะมาพาเพื่อนๆนะคะทำการหยอดตาให้กับเจ้าน้องวัวเจ้าแมวตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็คือน้องวัวเป็นเลนตาเขาหลุดนะคะ แล้วก็ เลยทำการผ่าตัดคุณหมอก็เลยต้องให้หยอดตาตลอดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มหยอดกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มหยอดตากันเลยนะคะ อันดับแรกจับน้องแมวนอนหงายลงอย่างนี้นะคะ ส่วน ตัวยาที่จะหยอดน้องแมวมี2ตัวนะคะ อันนี้เป็นยาหยอดตาธรรมดานะคะ น้ำจะเป็นน้ำใสๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็น ยาลดความดันค่ะ น้ำจะเป็นสีขุ่นๆนะคะ น้ำจะเป็นสีขุ่นๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่หยอดตาน้องจะมีความดันตาที่สูง มันจะทำให้ตาน้องอักเสบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดอันแรกกันก่อนเลย เงยหน้าขึ้นนิดนึง เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็แหวกตานิดหน่อยนะคะ ถึง เรียบร้อย เช็ดหน่อย เช็ดตาหน่อย เช็ดตาหน่อย เหลืออีกอันนึงลูก เหลืออีกอันนึง หยอดตัวที่2นะคะ ความดันตานะคะ ลดความดันตา แหวกตานิดนึง ถึง เช็ดเบาๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายนิดเดียวเลยนะคะ เสร็จแล้ว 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 เอาไปได้ ไปได้ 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 โอเค เราก็หยอดตาน้องแมวเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้น้องก็จะได้มองเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ เนื่องจากตาที่ข้างที่หยอดนี่คือน้องได้แบบตาบอดไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราหยอดตาน้องก็จะได้แบบไม่เจ็บตาไม่ปวดตาทำให้ได้มองแบบเห็นภาพได้ คือมันไม่เจ็บตานะคะ น้องก็จะไม่สบายตาขึ้นเยอะถ้าเราได้หยอดตาให้น้องนะคะ เราจะหยอดตาให้น้องทุกวันเลยวันละ3เวลานะคะ เช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราหยอดตาเสร็จแล้วไปแล้วน้องบัวอย่าไปเล่นแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ